สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มถูกใจติดตามเพจ Facebook กันนะคะกดนีนเลยครับนอิน,นเว็บไซต์ Google นะคะพิมพ์คําว่า m k m k t h หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะเว็วบไซต m ์ k m k t h จะอยู่ดา้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะกดกไปด้านในได้เลยค่ะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนเพิ่มรีวิวและบริการอืน่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มได้หลากหลายบริการเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook y o u t ไอจีดิ i k t อ k ทวิตเตอร์เทเล gram นะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการก,กันไปได้เลยนะคะเป็นบริการออนไลน์24่ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะเพื่อนเพื่อนใดน,นะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสามารถกดสมัครเข้าใช้งานกัน,กนได ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรับผ่านยืนยันรับผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะสองติ๊กสมัครกับเขาใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่งายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนได้นะคะที่เคยร็องอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยะคะ่ะกดเขาใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เขามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มกันเลยนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะกดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะเลือกเป็น Facebook นะคะในมวดบูตรงนี้เลือกเป็นถูกใจติดตามเพจ Facebook บริการตรงนี้นะคะขอเลือกเป็นด้านบนสุดนะคะกลับไปทีไปตรงนี้เพื่อนๆสามารถอร่านเข้าใจก่อนด้าน,นะคะเป็นรายละเอียดของเดอร์ของลิง้งค์ค่ะลิงก์ตัวนี้นะคะคัดลอกมาเลยนะคะจากที่ต้องการจะใช้บริการ ถูกใจและติดตามด้วยนะคะงานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะถ้าตามอยู่ที่100อยใสไป100นะคะในราคา1 9บก้ารกดส่งเลยนะคะและบบกดเดมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะประวัติการสั่งซื้อนะคะ,ะ,ะ,ค,ะ,ะ,ะ,ค,ะคือเรื่องของเพื่อนเองที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หนังนี้กัน เลยนะคะด่านาตรงนี้คือเร็ออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะาหากเพื่อนทาๆใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดลอยไ,ไม่ขึ้นสำนักง,นงนานติดต่อไดะตรงนี้ส่งให้แอดมินได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะสถานะตอนนี้เราดําเนินการกันอยู่นะคะสครูหนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนคิวาคอาร์โค้ดโอนเงินแมบ,บสลิปอังเปอรเวลดตชิวเพย์นะคะ คริปโตสามารถติดต่เงินกันไปได้เลยนะคะตรงนี้เลยค่ะมาดูบริการนะคะบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแฟอร์มก็จะอยู่นานนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูรายละเอยียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยนะคะกดตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะกดเข้าไปได้เลยนะคะอะ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคับสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ อ่ะดูแนะนาเพื่อนกันนะคะแนะนําเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยคะ่ะมาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดรายไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนาเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะมีช่องทางปัญหา เลือกกันไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะส่งตัวกันไปได้เลยค่ะตอนนี้กลับไปดูที่ตอนนี้ยอดทุกแจติดตามเพจก็ขึ้นกันมาแล้วค่ะเพื่อนๆสนใจในบริการของเว็บไซต์นี้เกิสสมารถเข้านเว็บไซต์ด้วย่านลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะอย่าลืมเลือกไว้ใช้บริการของเว็บไซต์ k m k t นะคะ